สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็ มีกิจกรรมนิดหน่อยครับผมมาถ่ายแบบเสื้อครับบ่าวบ้านๆเดอะดีกรีครับผม เนี่ยฮะนางแบบเราน้องฝนครับผม <laughs> เนี่ยครับผมน้องฝนครับ ก็วันนี้มาที่ ดงหญ้าทุ่งหญ้าครับก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวครับมา ดูตากล้องเราก่อนครับ
กลับหัว
สวัสดีครับผม
นี่ครับ
โอ้โห
<laughs>
ตากล้องคนแรกครับผมพี่ซง นี่ครับผม เป็นไงครับวันนี้เป็นเทรนด์ยังไงบ้างครับอยากรู้นิดนึงครับ
แนว ดูไปมันออกเท่ๆครับ
เอาเท่ๆใช่ไหมครับ ก็เลย
ดูจากชุดแล้ว
มาตรงย่างงี้เอา
เท่ผสมอะไรไม่รู้ตอนนี้งงไปหมด
<laughs> มันอยู่ติดกับนี่ด้วยนะครับผมติดกับไอ้
มี FC FC
หอมี FC มาด้วยฮะ FC มารอเลยเหรอ <laughs> โอ้มี FC มารอครับผม นี่ครับผมเขาเป็นฉากอีกฉากหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับ นี่ เดี๋ยวอยู่ข้างในนะครับเราดูอีกรอบหนึ่งครับ เป็นเทรน เสื้อบ่าวบ้านในดีกรีครับก็ เสื้อก็จำหน่ายไปเรื่อยๆนะครับมีการสั่งจองกันมาตอนนี้ก็เกือบ100 ตัวแล้วเรียบร้อยพรุ่งนี้วันจันทร์ ก็จะไปสั่งผลิตไปเรียบร้อยครับสำหรับใครที่สนใจแต่ยังไม่ได้โอนเงินมาก็รีบๆกันหน่อยแล้วกันนะครับผม เพราะตอนนี้ตากล้องเราพร้อมแล้วครับถ่ายที่ว่าแบบถ่ายทีนึงนี่ เราจองเป็น10เป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละครับผม นางแบบของเราน้องฝน <laughs> ถ้าใครจำได้ก็จะเป็นนางแบบเสื้อแทบช็อกนะครับแล้วก็เป็น นางเอกหนังเฟซเลิฟใช่ไหมครับตอนนั้นนะฮะเนี่ยครับ
เดี๋ยว อะไรนะ
ก็เป็นทีมงานของสรินเรานี่แหละครับผม เสียงอาจจะดังนิดนึงฮะเพราะว่าติดกับ ถนนใหญ่ มันก็เลย เสียงอาจจะดังหน่อยหนึ่ง ยังไงติดตามความสุขก็ได้ครับกับ การถ่ายแบบเสื้อ บ่าวบ้านๆเดอะดีกรีวันนี้เป็นของน้องฝนนะครับส่วนอีกวันพรุ่งนี้ ในเมืองครับผมมันจะเป็นอีกเทรนหนึ่งเป็นเทรนสีขาวนะครับไงก็รอติดตามดูแล้วกันว่า จะเป็นใครอะไรยังไงนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว เราไป ถ่ายรูปกันต่อ
เออเอาสองข้างเออแล้ว
ครับผมกับทรงวุฒิครับ สนใจที่ต่อได้นะครับผมเดี๋ยวมีเฟซทรงวุฒินะครับผมเดี๋ยวผมจะแนบ เฟซเข้าไปด้วย คุยกันได้ง่ายครับผมราคากันเอง ราคากันเองคือตามนี้นะครับผมเพราะว่าผลงานเขาสุดยอดมาก
หนึ่งสอง
เนี่ยครับมีการแอบดูนิดนึงครับ แอบสองครับ ใช้ได้ครับผม นี่ครับ สวยครับผมนี่แค่แบบหลังกล้องเนี่ยแล้วก็ได้เลยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
อันนี้ใครครับ
<laughs> สวัสดีครับผมคนนี้ใครครับ <laughs> ลืมสัมภาษณ์ <laughs> เขาเล็งกล้องอย่างเดียวเลย <laughs>
เออ
โอเคครับผมเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวไงจะ
แบบ
เอาผลงานมาฝากทุกๆคนด้วย
คิดอะไร
โอเค ครับผมสำหรับศิวะ ศรีแก้วแล้วก็ทีมงานวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามฝากกด ติดตามฝากกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับกับผลงานทุกๆผลงานรวมถึงหนังที่กำลังจะต่อกันอยู่ครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับ ขอนี้ก็กล่าวว่าจุกะจุกะสวัสดีครับผม